มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอลักษณ์เช็กดวงสงกรานต์หลังดาวพฤหัสย้าย ราศีพลิกรวย ราศีไหนต้องระวัง รายการโหนกระแสวันที่ 11 เมษายน 65 ดำเนินรายการโดยหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ผลิตในนามบริษัทดีวันดีคืนจำกัด วันศุกร์ที่ผ่านมา ดาวพฤหัสย้ายคืออะไร ในทางโหราศาสตร์มีการคำนวณการโคจรของดวงดาว ตามคัมภีร์ สุริยญาติแบบโบราณ โลกและดวงดาวโคจรทำให้เกิดฤดูกาล3ฤดู 4ฤดูของฝรั่ง ร้อน ฝน หนาว ใบไม้ผลิ ฤดูต่างๆ มีผลต่อการประกอบกิจของคน คัมภีร์สุริยาตจะดูว่าดวงดาวใดโคจรเข้า ย้ายจากราศีไหนไปราศีไหน วันที่ 30 มีนาคมดาวราหู ย้ายจากราศีพฤษภไปราศีเมษ วันที่ 8 เมษายน ดาวพฤหัสย้ายจากราศีกุม สู่ราศีมีน ทุกอย่างมีดีมีเสีย แต่ไม่ได้พูดแทงกัก จะเอาเรื่องอะไรต้องเอาเป็นเรื่องๆไป ดาวพฤหัสย้ายส่งผลต่อราศีไหนบ้าง ดาวทุกดวงย้ายส่งผลต่อทุกราศีแต่ต่างกัน เรื่องการงาน เรื่องครอบครัวความรัก เรื่องการเงิน ดาวพฤหัสย้ายมาวันศุกร์มาเกี่ยวข้องกับสงกรานต์ด้วยไหม สงกรานต์เป็นเรื่องของประเพณีที่พูดถึง มันก็เกี่ยวกับดาว การย้ายเป็นจุดกำหนดของปีใหม่ไทยในองศาคเนย์ เช่น พม่า ลาว ก็ถือตามเรานี่แหละว่าเป็นปีใหม่ไทย การเปลี่ยนปี เช่น ปีใหม่สากล 1 มกราคม ปีใหม่ไทยวันสงกรานต์ ซึ่งปีนี้วันที่ 14 คือวันมหาสงกรานต์ แต่ทางดวงดาวต้องดูว่าในขณะเป็นวันปีใหม่สากล 1 มกราปีใหม่ไทย 14 เมษา มันมีดาวทำมุมอะไรยังไงบ้าง มันมีดาวปรากฏก่อนและหลังการเปลี่ยนแปลงของวันดังกล่าว มีดาวอะไรย้ายหรือเปล่า ซึ่งมันมีดาวย้าย ราหูก่อน 30 มีนาคมที่ผ่านมาพอ 8 เมษายน ดาวพฤหัสย้าย การยกย้ายของดาวทั้งคู่ในครั้งนี้ อยู่ในมุมที่ดีเป็นตำแหน่งที่ดี ขอเป็นลัคนาราศี สำหรับราศีเมษคนส่วนใหญ่รู้อยู่แล้วว่าราศีไหน เมษก็คือดวงเมืองกับดวงโลก เป็นดวงเดียวกัน คนที่เกิดลัคนาราศีเมษก็มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี เห็นไหม พอหลัง 30 มีนาคมเป็นต้นมา จนถึง 8 เมษายนคุณหนุ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงไหม มีคนเอาปืนมาขู่ มาเถียงกันเรื่องผลประโยชน์ แต่มันจะมีเรื่องดีก็คือการเลือกตั้งผู้ว่า เดิมก็จะมีการเปลี่ยนใหม่สักที เดี๋ยวพฤษภาคมก็จะมีข่าวการเลือกตั้งใหญ่ ต้องมีอะไรที่ปรากฏการณ์อย่างแน่นอน การเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่าราหูเข้าทับดวงชะตาเมือง จากนี้เป็นต้นไป ราหูที่ยกเข้าราศีเมษ ใครที่เด่นหิวแสงเดี๋ยวก็เสร็จหมดเรียบร้อย ใครหิวแสงใครซ่า ใครต้องการสร้างเรตติ้ง เดี๋ยวเสร็จ อยู่เงียบๆเฉยๆ รวยไปแบบเงียบๆจะดีกว่า เมษดีหรือไม่ดี ราศีเมษจะมีการเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างที่ดีต้องเกิดจากปัจจัยนั่นก็คือพื้นดวงแต่ละคนไม่เหมือนกัน เมษเด่นเรื่องของงาน ชีวิตที่เป็นเรื่องขององค์รวมๆ อย่าลืมราหูมาทับเรือนชะตากำเนิด ดาวเสาร์อยู่ในเรือนกัมมะ เป็นปัสสัสวะ ที่แปลว่าสัตว์สี่เท้า ซึ่งมี3ราศี มีราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีสิงห์เท่านั้น แต่อย่าให้เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเหมือนแม่เขา ขึ้นอยู่กับคนที่ดูอยู่ เอากำลังไปส่งผลในการกล้าที่จะลุกขึ้นมาจากการป่วยใจ แล้วเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนงานที่ไม่ดี เปลี่ยนคู่ที่ไม่ได้ความ เริ่มต้นใหม่ 2 ปีกว่าป่วยใจเหลือเกิน เหนื่อยลุกขึ้นมา ดาวเคลื่อนย้ายแล้วลุกขึ้นสิ อย่ากลัว การงานถ้าออกไปที่อื่นไม่รับ ถ้าคิดว่าไปไม่รอดก็อยู่ต่อไป ถ้าถามว่าอาจารย์ผมทำงานสุดกำลังแล้ว สุดชีวิตแล้ว เจ้านายไม่เห็นความสำคัญก็เปลี่ยนเถอะ สำหรับราศีพฤษภดวงชะตาพ้นพงหนาว พ้นเงามืดราหู ดาวพฤหัสบดีโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะ แสดงว่าจากนี้เป็นต้นไปคนเกิดราศีพฤษภจะมีแต่ความเจิดจรัส ที่ผ่านมาไม่เคยงอมืองอเท้า แต่ยังไม่ได้ดีไม่ประสบความสำเร็จ ทำอะไรติดขัดมาตลอด แต่ช่วงนี้เป็นต้นไปตั้งแต่ 30 มีนาคม ถึง 8 เมษายนหลังสงกรานต์นี้จะพลิกฟื้น ฟันธงที่ผ่านมาถูกราหูทับบ้าง สำหรับราศีมิถุน เคราะห์ซ้ำกรรมซัดมาหลายปี ถูกราหูทับเมื่อ 3 ปีที่แล้ว อาจต้องเลิกกับแฟน ซ่อมบ้านซ่อมรถ ถูกโกง มีปัญหา มิถุนย่ำแย่นะ พ่อแม่ป่วยมีแต่เรื่องเครียดๆ พอหลังจาก 30 มีนาคม ราหูโคจรเป็นลาภะ หลังจากวันที่ 8 พฤหัสบดีโคจรอยู่ในมุมกัมมะ มันเป็นจุดที่ดีที่ประสบความสำเร็จ เป็นจุดที่ดีที่รุ่งโรจน์ ชาวราศีมิถุนในเวลานี้ ถ้าทำงานอยู่ก็จะมีการขยายตัว เริ่มต้นที่ดี ชาวราศีกรกฎรุ่งโรจน์มากไม่ต้องกลัวเป็นราศีทวาร จากนี้ไปเป็นเวลาเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นรุ่งเรือง เจริญก้าวหน้ามีจุดเปลี่ยนแปลง กรกฎเป็น1 4จตุราศีหรือราศีแม่ธาตุ ดูดวงมา 30 ปี คนที่ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินได้ รุ่งโรจน์ได้มักจะเกิดราศีเมษกรกฎตุลมังกร ราศีสิงห์ สิงห์มีเรื่องที่ไม่ดีต้องระวังข้อแรก อย่าหุนหันพลันแล่นในการคิดในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ เพราะมันมีดวงดาวหนึ่งโคจรอยู่ในมุมมรณะ กับดวงชะตาตั้งแต่ 8 เมษายน คือดาวพฤหัสบดี มันจะทำให้ 1 ตอนนี้ต้องไปตรวจร่างกาย เป็นอะไรจะได้เจอ จะได้รักษาได้อย่างฉับพลัน 2 ต้องระวังการคิดการตัดสินใจ ในระหว่างนี้จะมีปัญหา ใครที่มีลูกมีหลานจะปวดหัวมาก เพราะดาวอุตรจรเป็นมรณะ จะเป็นอย่างนี้ไปอีก1ปี ราศีกันตั้งแต่ 8 เมษายน จากนี้ไปจะดีมาก รุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จมาก ศัตรูอุปสรรคจะแพ้พ่าย ใครที่เป็นศัตรูกับราศีกัน ศัตรูก็จะแพ้พ่ายไปเอง ข้อเสียก็คือ มิถุนกับกันเป็นพวกโลเล ไม่มีความมุ่งมั่น คนเกิดราศีกัน ทำบุญมาตั้งแต่อดีตชาติ ส่งผลจากนี้ไป1ปี ไม่มีคู่ก็จะเจอคู่ ต้องได้เจอใครสักคน สำหรับคนโสด ราศีตุลมองในมุมดีก็คือดี ในมุมร้ายก็คือร้าย มุมดีก็คือมีโอกาสประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์ ราหูส่องแสง สปอตไลท์จะส่องมาที่ราศีตุล จะเกิดโอกาสช่องทางอะไรมากมาย ข้อเสียก็คือจะมีเรื่องภัย พวกเทาๆดำๆจะเข้ามาหาเรื่องเรื่อยๆ ต้องศึกษาหลายด้าน ราศีพิจิกจะมีอุปสรรคปัญหาจากบริวารคนรอบตัวเยอะมาก แต่ข้อดีก็คือจะมีเรื่องใหม่ๆที่เกิดขึ้น สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับคนใหม่ๆ แต่เรื่องเดิมๆที่มีมาก่อนหน้านี้ที่รู้จักจะนำมาซึ่งปัญหา นี่คือพิจิกเด่นเรื่องเงิน มีโอกาสมั่นคงเจริญก้าวหน้า มีช่องทางในการประกอบได้เงินทองง่ายกว่าที่ผ่านมา แต่บริวารลูกน้องบุตรคนที่รู้จักเก่าก่อนจะสร้างปัญหา ราศีธนูต้องลุยสุดตัวสู้สุดใจ จากนี้ไปอีก2ปี รวย ฟันธง 2 มีเกณฑ์ที่ใครที่ติดต่อที่เกาะในฐานะเกิดโควิดจะได้กลับบ้านเกิดเมืองนอน เปลี่ยนการย้ายสถานที่ไปอยู่ในความสุขของตน คนที่อยู่ต่างประเทศไม่ได้กลับบ้านเพราะโควิดเดี๋ยวก็ได้กลับ ไม่มีบ้านก็จะมีบ้าน หรือมีบ้านแล้วจะใหญ่ขึ้น บ้านใหม่ อยากขายก็ได้ขาย อยากซื้อก็ได้ซื้อจะเด่นเรื่องนี้ คนเกิดธนู 80% ดีซะเป็นส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีด้อย มังกรในเวลานี้เรื่องดีคือมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงยกเครื่องทั้งชีวิต ซ่อมร่างตั้งแต่ตัวตั้งแต่กระดูกฟันโน่นนี่นั่น บริวารลูกน้องไม่ดีเอาออกเริ่มต้นใหม่ บ้านไม่ดีมีบ้านใหม่ ชีวิตถึงจุดเปลี่ยนเหมือนลอกคราบ ราศีกุมพลิกชีวิต พลิกฟื้นรุ่งโรจน์มาก รวยมีช่องทางใหม่ มีโชคลาภ ทั้งการงานการเงิน มีโชคหมดเลย กุมโคตรดี ส่วนด้อยก็คือไม่รู้ว่าตัวเองดี เพราะ 2-3 ปีที่ผ่านมาดวงแย่มาก ราศีมีน 1. ถ้าอายุเกิน 65 ปีไปแล้ว มีเกณฑ์ป่วยเจ็บจากตายฉับพลันไม่ทรมาน คนราศีมีนมีเกณฑ์เรื่องร้ายต้องไปตรวจร่างกาย มีอะไรค่อยๆรักษาไป จะได้หมอดี ส่วนเรื่องชีวิตจะลงล็อกมีการเริ่มต้นใหม่ อะไรที่เคยพลิกล็อกไม่ลงล็อกหลังจากนี้จะลงล็อก จากนี้เป็นต้นไป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ